สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผาน
อืม
อ่ะเรียกว่าบารมีของพ่อเกิดอะไรขึ้นกับน้องเชอรี่ภัทรธิดาลูกสาวหลาของพ่อแขกหลอดพี่น้อง
อืม
อ่าเมื่อวานวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
เก้าสิบเก้าดีพ่อใหญ่คำผาน
เก้าดีสิบดีหน่อย
เก้าดีสิบดีแม่นบ่เก้าดีสิบดีพี่น้องน้องเชอรี่ถือโอกาสวันที่เก้าเนาะถือโอกาสปล่อยเพลง
เอ อ
เพลงใหม่ล่าสุดของน้องเชอรี่นั่นก็คือขอตำแหน่งที่ชัดเจน
อืม
ปล่อยเมื่อวานวันที่เก้าพี่น้อง
อืม อืม
ตอนนี้เขาไปเบิ่งในช่องของน้องถือว่ายอดวิวไม่ธรรมดาสำหรับช่องที่เพิ่งสิเปิดขึ้นใหม่ว่าสั่นเถาะพญาคำผาน
แม่น
อ่าเป็นจังใดพญาคำผาน
อา ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกลเนาะพี่น้องเนาะลูกหลานไก่ตี
ค่ะ
เออ เชื้อไม่ทิ้งแถวอีหลีพี่น้อง ลูกหลานหมอลำเฮานี่ละเป็นลูกของอ่าพ่อแขกหลอด
ค่ะ
เป็นหลานของคุณย่าสุภาพนามวงศา
ค่ะ
เออ นี่ล่ะ หลายๆคนอ่าอาจสิบ่ฮู้จักน้อง พี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิฮู้จักน้องอ่าหลายขึ้นแล้วล่ะอ่าหลังจากที่ว่ากันว่าอ่าน้องก็ได้ไปร่วมประกวดในรายการหมอลำไอดอลสองเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าซึ่งก็อ่าได้รับกระแสตอบรับจาก เอฟ ซี แฟนคลับเป็นอย่างดี และก็ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
อืม ค่ะ
แล้วสำหรับเพลงอาขอตำแหน่งที่ชัดเจนพี่น้องอาปล่อยในช่องของน้องเชอรี่ภัทรธิดา
Official
Official พี่น้อง
เป็นช่องใหม่ของน้องเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งสิปล่อยออกมา
อา คนติดตามเพิ่งสี่หนึ่งหมื่น
ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ว่าปล่อยมาหนึ่งวันแล้วยอดวิวห้าหมื่นสี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาสำหรับศิลปินหน้าใหม่และก็ช่องใหม่อีกตั้งหากพี่น้อง
ค่ะ อืม
แต่ว่าเข้าไปฟังเข้าไปเบิ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าโอ้ผมว่ามวนเอาโลดเออเสียงดีดนตรีเพราะ
น้ำ คือว่าเสียงดี ค่ะ
เพลงลงโตทุกอย่างพี่น้อง
อืม
ก็เลยมาบอกพี่บอกน้อง อยากให้พี่น้องลองเข้าไปฟังเบิงสำหรับผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn
ค่ะ
แล้วสิลองว่าโอ้เสียงดีอีหลี เสียงดีอีหลีพี่น้อง
อืม แล้วเป็นจั่งใดจั่งว่าบารมีของพ่อเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่น้องเชอรี่เพิ่นสิได้มีการปล่อยเพลงนี้พญาคำผาน
อืม อืม
เพิ่นเดินทางไปหาพ่อแขกหลอดของเพิ่นนี่ล่ะไปขอพรขอพรสองอย่างนำกันเพิ่นว่ากว่าสิได้พร
อืม อืม อืม
พ่อเพิ่นก็สิมีการแนะนำลูกเกี่ยวกับการร้องเพลงจั่งซี้แหมแต่ว่าเป็นการแนะนำแบบเนียนๆจั่งซี้แหม
อืม อืม
อ่าตามสไตล์ของพ่อแขกหลอดเนาะ
อืม
แล้วขอพรอีกอย่างหนึ่งก็คือขอพรเกี่ยวกับนี่ล่ะการไปร่วมรายการหมอลำไอดอลกับอาโจของเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขอพรเนื่องในวันที่น้องสิได้มีการปล่อยเพลงขอตำแหน่งที่ชัดเจนว่าซั่นเถาะ
แม่น
อ่าสำหรับยอดวิวจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเชอรี่มาเจอพ่อแขกหลอดเนาะพี่น้องเนาะเป็นช่องใหม่แต่ว่ายอดวิวนี่หลักแสนพี่น้องสำหรับคลิปนี้
อืม อืม โอ้โฮ เออ
อ่าบารมีของพ่อว่าซั่นน้องเชอรี่ว่า
แต่ว่าแต่ละคลิปของน้องก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้
ค่ะ ค่ะ
เออ เนาะ ยอดวิวก็ถือว่าสูงอยู่
อืม
แล้วเดี๋ยวให้พี่น้องฟัง
ค่ะ
บางช่วงบางตอนของเพลงนี้ล่ะ อ่า ว่ากันว่าร้องกันสดๆเลย แม่นบ่
ค่ะ
บ่ต้องใส่ดนตรีเลยพี่น้องอ่า
ตำแหน่งที่ไม่รู้ ก็คงเป็นชู้ถ้าไม่เปิดเผย มันเหงาจังเลย กับคำว่าไร้ตัวตน อยากมีตำแหน่ง ชัดเจนเหมือนใครหลายคน บ่อยากพาหัวใจตน มาโดนอายทำลายใจ
กับใครหลายคน คน
สำหรับผมผมว่าไม่ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
อ่า คือว่าบ่บ่บ่อายเลยสำหรับศิลปินหน้าใหม่ๆนี่มืออาชีพบางคนยังบ่ขนาดนี้ ว่าจังซั่นซะ
อืม อ้าวจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าขอตำแหน่งที่ชัดเจนของน้องเชอรี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเพราะบ่ว่าสิเป็นพระเอกหรือว่านางเอกที่ร่วมถ่าย
อืม
เอ็ม วี พี่น้อง
อืม
แห่งนางเอก เอ็ม วี นี่เป็นดีกรีไม่ธรรมดาพญคำผาน
ไผอะนี่
ถือว่าเป็นลูกสาวของพระเอกหมอลำชื่อดังเนาะพี่น้องเนาะอดีตพระเอกหมอลำชื่อดังนั่นก็คือพระเอกนิวมุกดาอ่าเป็นจั่งใดหลายๆคนก็สิคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี
อ๋อ ลูกลูกสาวของอันอันน้องนิวมุกดาบ่
แม่ค่ะนั่นก็คือน้องเปียโนนุชริยาเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวหลาของอ่าอดีตพระเอกนิวมุกดา
อืม อืมพระเอกของอ่าอ่าวง
เป็นจั่งใด หมอลำคำผุนร่วมมิตร
ขับผลร่วมมิตรเออเออ
อ่า ค่ะอ้าว
โอ้ยใหญ่ไว้
ค่ะ เป็นสาวแล้วตอนนี้เป็นสาวแล้ว
เออเป็นสาวแล้ว เออ
แล้วบ่เท่านั้นสำหรับน้องเปียโนอ่าคือจังแววๆว่าเพิ่นสิได้มีการนำเพลงนี่ล่ะขอตำแหน่งที่ชัดเจนนี่ล่ะไป cover อีกรอบหนึ่งพี่น้อง
อืม อืม
อ่าเป็นจั่งใดก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เข้าไปเชียร์เข้าไปแชร์เข้าไปดันซอยกันสำหรับช่องใหม่ของน้องเชอรี่ภัทรธิดา Official พี่น้องตอนนี้คนติดตามหลักหมื่น
อืม อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เพิ่งสิมีวิดีโอนี่แปดรายการแล้วก็เพลงนี้ปล่อยในช่องของน้องเชอรี่ภัทรธิดา Official พี่น้อง
อืม
ขอตำแหน่งที่ชัดเจนว่าสั่นเถาะ
อืม แล้วก็ฝากเข้าไปอ่าเชียร์น้องในรายการหมอลำไอดอลสองนำเด้อพี่น้องเนาะเอ้าแล้วคือได้ยินว่าสิไปอั่นน้องสิไปอยู่วงใดก่อ
ค่ะ อ่าสำหรับน้องเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะน้องก็สิได้ไปขึ้นอยู่กับอีสานนครศิลป์
อ่าน้อง อืม อืม
อ่า
อ้าวสุดยอดสุดยอด
อ้าว จังสั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
หลานสาวแท้ๆของบอสโจยมนินทร์นามวงศา
ค่ะ
ผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลานแท้ๆของผู้ใหญ่บ้านมานพ
เป็นจังไดพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะหลายคนบอกว่าเขาไปเบิ่งคลิปแล้วถึงกับอ่าน้ำตาแทบไหลสำหรับน้องเชอรี่กับพ่อแขกหลอดว่าซั่นเถาะเพราะว่าโดนๆเพิ่นสิได้พ้อกันเทื่อหนึ่งพะยะคำผาน
อืม อืม
แล้วเฮาก็สิเห็นโมเมนต์คือจังว่าพออ่ามีการหยอกลูกมีการเย้าแหย่ลูกจั่งซี้แหม
อืม
อ่าก็เป็นความน่ารักของพ่อแขกหลอดว่าซั่นเถาะมีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการร้องเพลงแล้วก็การประพฤติตัวจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็มันมีบางช่วงบางตอนที่น้องเชอรี่เพิ่นได้มีการร้องเพลงนี้ให้กับพ่อแขกหลอดของเพิ่นฟังเพิ่นคำผาน
อืม
ม่วนบ่พ้อจั่งซี้แหม
เออๆ
คือว่าเข้าไปฟังแล้วเราก็ <coughs> มันเป็นมันเป็นโมเมนต์ที่ว่า เบิ่งแล้วเฮาเฮาน้ำตาสิไหลนำ
แม่น
อ่าโดนๆได้พ้อกันกับพ่อเทื่อหนึ่งจั่งซี้แหม
อืม
มีการซื้อของฝากติดไม้ติดมือไปฝากพ่อเพิ่นนำว่าซั่นเถาะ
อืม
อ้าวก็บ่ธรรมดาสำหรับคลิปนี้น้องเชอรี่ว่าบารมีของพ่ออ่านั่นก็คือคลิปจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเชอรี่มาเจอพ่อแขกหลอดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ปล่อยออกมาได้หนึ่งวันยอดการรับชมแสนเอ็ดพี่น้อง
โอ้อ่ะสู้ๆต่อไป
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่
เออ
ค่ะ
นั่นล่ะพอแขกหลอดแนะนำมันใดกะเก็บเอาไป
ค่ะ
ปรับปรุงไปพัฒนาเอาคำบอกคำสอนของพ่อของแม่มันศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เออมันดีเบิดนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะเออแล้วก็พ่อแขกหลอดเพิ่นก็ถือว่าเป็นอ่าคนในวงการเด้เพิ่นเฮ็ดเครื่องเสียงเออเครื่องเสียงตัวพ่อแขกหลอดอืมครอบครัวศิลปินว่ากันว่าจังซี่ซะเอา
ค่ะ อ้าว
เอาจังซั่นล่ะพี่น้องฝากเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว ค่ะ
สำหรับซิงเกิลใหม่ของหลานสาวเชอรี่ภัทรธิดา
ค่ะ
อืมเป็นหลานข่อยแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> เออนั่นล่ะเพลงหยังก็น้อย
ขอตำแหน่งที่ชัดเจนพี่น้อง
อืม ขอตำแหน่งที่ชัดเจนถ้าค้นหาพ่อบ่คิดว่า
ค่ะ พ่อพ่อพ่อ
พ่อแน่นอนแม่นบ่อ้าวนั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แล้วมาพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตำแหน่งที่ไม่รู้ ก็คงเป็นชู้ถ้าไม่เปิดเผย มันเหงาจังเลย กับคำว่าไร้ตัวตน อยากมีตำแหน่ง ชัดเจนเหมือนใครหลายคน บ่อยากพาหัวใจตน มาโดนอ้ายทำลา
มีตำแหน่งชัดเจนกับใครหลายคน
ยใจ
คน
ขอบ